สวัสดีครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดจอมศรีมงคลนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำความรู้จักกับวัดจอมศรีแห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา อยู่ห่างจากตลาดพนมสารคามประมาณ 2-3 กิโลนะครับประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนและผู้ชมที่มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดนะครับ มาทำบุญไหว้พระมาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปโบราณมีอายุมาถึง 200 กว่าปีนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งมีปู่ท้าวเวสสุวรรณมีปู่นาคราช มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัด เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการหน้าที่การงานต้องการการเงินการค้าการขายต้องการให้ความเจ็บป่วยที่อยู่ในร่างกายมันหายนะครับ ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความศรัทธานะครับ ถ้าเรามีความศรัทธาแล้วเราก็ต้องมีความเชื่อเช่นเดียวกัน ถ้าเราเชื่อแล้วอะไรก็จะดีนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทจะพาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำความรู้จัก ตรงนี้ก็เป็นบริเวณถนนทางเข้าไปที่วัดนะครับ เป็นทางลาดยางเข้ามานะครับห่างจากถนนใหญ่ประมาณสัก กิโลเมตรหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาถึงวัด ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับ ถูกใจและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นัทด้วยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์นัทโหราศาสตร์หมอดูดวง ก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ ของวัดแห่งนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันที่ว่าในวัดมีอะไรบ้าง ยังไงก็ติดตามกันให้จบคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอพนมสารคามนะครับ ระยะทางสะดวกสบายเลยนะครับ บริเวณก็เป็นธรรมชาติมาก มีป่ามีต้นไม้นะครับ มีกอไผ่เป็นธรรมชาติมาก แล้วก็พร้อมทั้งมีโบสถ์โบราณนะครับ โบสถ์โบราณนี้ก็มีอายุถึง 200 กว่าปีเหมือนกัน แต่ว่ามาณปัจจุบันนี้ก็มีการปฏิสังขรณ์ใหม่เมื่อปีพศ 2535-36 จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วิหารพระศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปโบราณที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับ หรือว่าจะเป็นทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ มาไหว้ขอพรกับพระศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละนะครับ ก็ มีกันมานาน แล้วก็สำหรับบริเวณสถานที่ของวัด วัดจอมศรีแห่งนี้นะครับ เป็นลักษณะเป็นหมู่บ้านโบราณหมู่บ้านเก่าๆที่มีการอพยพโยกย้ายมาจากประเทศลาวนะครับหรือว่าเวียงจันทร์ ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะครับถึง200กว่าปีนะครับเราก็พอจะทราบมาก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับแล้วก็บริเวณสถานที่ก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีปู่นาคราชมีพ่อแก่ฤาษีมีบรมครูมีอะไรต่างๆทั้งหมดที่เป็นศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นแล้วก็บริเวณด้านหน้าวิหารก็มีต้นไม้นะครับยืนต้นอยู่ 4-5 ต้นแหมสวยงามมากเลยนะครับแล้วก็มีองค์ปู่นาคราชที่อยู่บริเวณด้านหน้ามีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณ โดยบริเวณรอบๆเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ลองมาเที่ยวนะครับ เรามองภาพรวมไปแล้วไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าดูนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสแล้วท่านบอกว่ามีคนเจ็บป่วยรักษาหาโรคไม่เจอเนี่ยมาบนบานศาลกล่าวแล้วก็หายจากโรคภัยไข้เจ็บ จะเป็นโรคร้ายภายในเป็นอะไรต่างๆทั้งหมดเนี่ยได้ผลจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดมีความสนใจก็ลองมาดูด้วยตัวเองนะครับ มิฉะนั้นมาเลยนะครับมาดูด้วยตัวเองมาพูดด้วยตัวเองมาฟังด้วยตัวเองเลยนะครับ โบราณเขาจะบอกอยู่เสมอว่าสิบปากว่ายังไงก็ไม่เท่ากับตาเห็นเองนะครับมิฉะนั้นวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านถ้ามีโอกาสก็มาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับแล้วก็มาขอพรกับองค์ปู่ต่างๆทั้งหมดที่อยู่บริเวณในวัดแห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับก็มากันดูนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมา ทำความรู้จักนะครับ วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดเก่าแก่นะครับก็มีกันมา ถึง200กว่าปีแล้วนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่มีโอกาสก็มาช่วยกันทำบุญบำรุงวัดบำรุงพระศาสนาของเรานี้ให้สืบต่อไปเวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญสร้างกุศลทำความดีกันเยอะๆนะครับ เรายังมีเวลาอยู่ก็รีบๆทำกันนะครับเพราะว่าคนเรามันไม่มีอะไรแน่นอนกับชีวิตของคนเรานะครับมิฉะนั้นที่อาจารย์นัทพูดมาคืออาจารย์นัทปลงแล้วนะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปคิดอะไรมันมากเวลาที่ยังเหลืออยู่สร้างความดีเยอะๆนะครับ คนเราไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งนั้น จะเกิดขึ้นกับใครอะไรก็ตามแต่การสูญเสียการจากไปการจากมาอะไรก็ตามแต่มันก็มีความเสียใจมีความเศร้าโศกด้วยกันเหมือนกันหมดทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็ พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมเยียนสถานที่มาไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ขอพรนะครับมา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับขอพรกับปู่นาคราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ณที่บริเวณแห่งนี้นะครับ ก็อยากจะ ขอเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆและผู้ชมถ้าท่านใดมีโอกาสนะครับท่านสะดวกวัดไหนก็ขอให้ไปวัดนั้นไปสร้างบุญไปสร้างกุศลกันนะครับสร้างบุญทำกุศลกันไว้บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนทำแต่ความดีละเว้นกรรมนะครับ มิฉะนั้นก็เชื่ออาจารย์นั้นสักนิดหนึ่งก็พอนะครับ ไม่ต้องเชื่อมาก ก็ขอให้ทำความดีกันเยอะๆนะครับทำความดีกันเยอะๆ สร้างบุญเยอะๆใส่บาตรทำบุญใส่บาตรให้เป็นประจำทำบุญถวายสังฆทานนะครับทำบุญใช้หนี้สงฆ์หรือเป็นรายการบุญต่างๆ ขอให้เราได้ทำเถอะนะครับบาท2บาท5บาท10บาท100ครึ่ง100 200 300อะไรก็สุดแต่กำลังศรัทธาที่เราจะมีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาผู้ชมและพาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณวัดแห่งนี้สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณโบสถ์นะครับ ตรงนี้เป็นโบสถ์โบราณมีอายุมาถึง200กว่าปีนะครับ แล้วก็มาปฏิสังขรณ์ใหม่เมื่อปีพ.ศ. 2535-36 ที่ผ่านมานี้นะครับ จวบจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ทางวัดก็กำลังจะมีการก่อสร้างไปเรื่อยๆอีกหลายๆอย่างณปัจจุบันตอนนี้ก็พระคุณเจ้าที่เป็นพระอาจารย์ที่ดูแลอยู่ในวัดนี้ก็มีเพียงรูปเดียวนะครับ ท่านก็เป็นเจ้าวาดรูปที่11นะครับโอ้โหก็เรียกว่า เยอะมากเลยนะครับ200กว่าปีท่านเป็นรูปที่10รูปที่11นี้ก็ถือว่าเยอะเลยนะครับ แต่อย่างน้อยๆนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางติดตามพวกเรามานะครับ มาร่วมบุญสร้างกุศลกันที่วัดแห่งนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่าต่อสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าวัดจอมศรีนี่เป็นวัดเก่าแก่มีอายุมา200กว่าปี แล้วก็บริเวณสถานที่นี่มีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็มีคนมาเคารพกราบไหว้กันอย่างมากมายนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็จากคำบอกเล่าของพระอาจารย์นะครับ ก็บอกว่าจะมีญาติโยมเนี่ยมาแก้บนมาบนบานศาลกล่าว เกี่ยวกับสารพัดเรื่องเลยกับสถานที่ที่นี่นะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองเดินทางมาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ เยี่ยมเยียนบริเวณสถานที่นะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่มหาราชทั้ง4นะครับ แล้วก็เยี่ยมชมกันมาเรื่อยๆบริเวณที่อยู่ตรงบริเวณวัดนี้ สถานที่นี้มีไม่กว้างมากมายจนเกินไปนะครับ ก็ สถานที่พอประมาณก็มีองค์นาคราชนะครับ ทอดหางยาวเหยียดล้อมรอบบริเวณสถานที่ที่ปู่ท้าวเวสสุวรรณประดิษฐานอยู่ที่บริเวณตรงนี้ แล้วสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมถ้ามีโอกาสเดินทางมาจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยกันมาที่วัด จอมศรีแห่งนี้นะครับ เยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณถนนผ่านหน้าวัดนะครับ เป็นทางเข้าที่จะเข้ามาที่สถานที่หน้าวัดสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมท่านใดที่มีโอกาสก็ขอเชิญนะครับมาเที่ยวกันสักครั้ง บริเวณสถานที่เป็นป่าธรรมชาติสำหรับวัดนี้ก็อยู่ที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน เราก็ได้พรกันไปแล้วนะครับ ก็เวลาไล่หลังแล้วเดี๋ยวเราจะอำลาพาจากกันตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆและผู้ชม มีความสุขนะครับ เงินทองไหลมาเทมาหลังจากที่ท่านชมคลิปเราแล้วก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ไม่เจ็บไม่ยากไม่จนนะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ